คุณผู้ชมครับ ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด หรือว่าชุด อี โอ ดี นั้นมีความสำคัญอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ชุด อี โอ ดี ทำหน้าที่เก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดครับ การปฏิบัติภารกิจแต่ละครั้งจะต้องใช้อุปกรณ์เฉพาะทางที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง และในวันนี้ THAIRATH TV จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกันว่าอุปกรณ์ต่างๆมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากชุดบอมสูตรครับ ชุดบอมสูตรหรือว่าชุดกันระเบิด เป็นชุดเกราะหนักนะครับ ถูกออกแบบมาเพื่อทนแรงอัดจากการระเบิดครับ สำหรับคนที่จะสวมใส่ชุดบอมสูตรนี้ได้จะต้องผ่านการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีครับ และชุดบอมสูตรนั้นจะประกอบไปด้วยชิ้นส่วนอีก หก ชิ้นส่วนด้วยกัน ดังนี้นะครับ เริ่มจากชุดหล่อเย็นบวกกับกระบอกน้ำครับ ซึ่งก็จะมีลักษณะคล้ายกันครับ กับชุดเวสสูทสำหรับดำน้ำ หมวกนิรภัย พร้อมหน้ากากป้องกันครับ ส่วนขาจะมีชุดพิเศษลักษณะคล้ายกันกับชุดเอี้ยม เกราะปิดช่องขา เสื้อรับแรงกระแทก แผงควบคุมวงจร ไมโครโฟน และพัดลมปรับอากาศนะครับ เมื่อประกอบชุดนี้เรียบร้อยจะมีน้ำหนักถึง สี่สิบ กิโลกรัมครับ ผู้สวมใส่จะขยับร่างกายด้วยความยากลำบาก รวมทั้งวิสัยการมองเห็นที่แคบลง แต่ก็สามารถทนแรงระเบิดได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าหากเกิดข้อผิดพลาด ถึงแม้ว่าการสวมใส่จะเป็นไปด้วยความยากลำบาก แต่ชุดนี้ก็ออกแบบมาให้ถอดง่ายครับ ในกรณีที่ต้องถอดอย่างเร่งด่วน เพียงแค่ดึงเชือกด้านหน้าออก ชุดทั้งหมดก็จะหลุดออกทันทีครับ นอกจากนี้ยังมีโรบอทหุ่นยนต์เก็บกู้ลักษณะคล้ายกันกับรถถังทหาร แต่มีขนาดเล็กกว่าเกือบสิบเท่า มีแขนกลไว้สำหรับคีบวัตถุต้องสงสัย ควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลครับ มีกล้องวิดีโอวงจรปิด สอง จุด หุ่นยนต์นี้เหมาะสำหรับใช้เก็บกู้วัตถุต้องสงสัยในพื้นที่จำกัด ลดความเสี่ยง เพราะว่าปัจจุบันครับ ผู้ก่อความไม่สงบ มีการพัฒนารูปแบบของระเบิด นอกจากจะจุดระเบิดด้วยสัญญาณวิทยุแล้ว ยังมีการจุดระเบิดด้วยหน้าสัมผัสพิเศษที่เกิดจากการเคลื่อนย้ายหรือสั่นสะเทือน หากใช้ชุดเจ้าหน้าที่เข้าไปทำการเก็บกู้นั้น เมื่อสัมผัสวัตถุต้องสงสัยจนเกิดการสั่นสะเทือน ก็จะระเบิดทันทีนะครับ ดังนั้นจำเป็นต้องใช้หุ่นยนต์ผลักวัตถุต้องสงสัยให้ล้มลง เมื่อระเบิดก็จะทำให้เจ้าหน้าที่ปลอดภัยครับ แต่ถ้าหากว่าไม่สามารถใช้หุ่นยนต์ได้ ก็ยังมีเครื่องมืออีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่า Hook and Line หรือเชือกและตะขอ มีลักษณะเป็นตะขอเกี่ยว มีห่วงร้อยเชือก และตัวไม้ต่อตะขอที่สามารถยืดได้ถึง สาม เมตรนะครับ ผู้ใช้ต้องอยู่ในที่กำบังรัศมีปลอดภัย และเกี่ยวดึงวัตถุต้องสงสัยให้ล้มลงครับ นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์อื่นๆ อีกหลากหลายนะครับ ที่ต้องใช้ระหว่างการปฏิบัติภารกิจ เก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดของชุด อี โอ ดี ครับ แต่ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดนั่นก็คือต้องบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ เพราะถ้าหากเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมา นั่นหมายถึงเสี่ยงต่อชีวิตทันทีครับ